คำอธิษฐานชำระล้าง ด้วยแสงแห่งเทพ ก่อนอื่นให้กล่าวชื่อเต็มของท่าน ฉันเกิดเมื่อ ตามด้วยวันเดือนปีเกิดของท่าน แล้วกล่าวว่า ฉันอนุญาตให้แสงแห่งเทพ ทำงานกับโปรแกรมจิตของฉัน ขจัดความเชื่อ ที่จำกัดทั้งหมด ที่ขัดขวาง ไม่ให้ชีวิตของฉัน ก้าวไปข้างหน้า อย่างง่ายดาย ฉันขอประกาศว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะได้รับ การเยียวยาจากภายใน เพราะเหล่าเทพ จะเดินเคียงข้างฉัน ตลอดประวัติศาสตร์ของฉัน ทำให้ฉันเห็นว่า ฉันไม่ต้องการประสบการณ์ที่ไม่ดี เหล่านี้อีกต่อไป ขอประกาศ ทั้งในระดับวัตถุ และจิตวิญญาณว่า บาดแผลทั้งหมดของฉัน ในขณะนี้ กำลังได้รับการเยียวยา และมีเพียงความทรงจำที่ดีเท่านั้น ที่จะเข้ามาหาฉัน และเมื่อความทรงจำที่ไม่ดีเข้ามา ฉันจะมีปัญญา ที่จำเป็นในการเบี่ยงเบนความสนใจ และเปลี่ยนพลังงาน ให้เป็นความรัก และความคิดบวก ถ้าพวกเขา เคยทำให้ฉันอับอาย ถ้าพวกเขา เคยทำลายฉันด้วยคำวิจารณ์ที่ไร้เหตุผล ถ้าพวกเขาเคยดูถูกฉัน ทั้งหมดนั้น กำลังได้รับการเยียวยาในตอนนี้ ถ้าเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน ฉันต้องเข้าใจว่า มันเป็นอดีต และฉันต้องอยู่ในปัจจุบัน วางใจในแสงสว่าง ที่เป็นแนวทางของฉัน จากนั้น ฉันจะแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อขัดเกลา การเติบโต การเสริมสร้าง ความเข้มแข็ง ความเป็นผู้ใหญ่ และวิวัฒนาการของฉัน ในนามของพระผู้สร้างผู้ยิ่งใหญ่ และแสงแห่งเทพทั้งปวง ฉันขอสั่งให้บาดแผล หรือความเชื่อ ที่จำกัดเหล่านี้ ไม่เป็นอันตรายต่อเส้นทางของฉันอีกต่อไป ไม่นำโรคภัยไข้เจ็บมาสู่ร่างกาย และวิญญาณของฉันอีกต่อไป จากนี้เป็นต้นไป ฉันปลดปล่อย พลังงานที่ไม่ดีเหล่านี้ และรับพลังงานที่เปลี่ยนแปลงและบริสุทธิ์แล้ว การปรับโปรแกรมจิต ได้เกิดขึ้นแล้วในตัวฉัน และดังนั้น ฉันเป็นอิสระ ได้รับการเยียวยา บริสุทธิ์ แข็งแรง และมีความสุข เพราะพระองค์ ทรงทำเช่นนั้นเพื่อฉัน และนั่น คือสิ่งที่พระผู้สร้างต้องการ ความสำนึกรู้คุณของฉัน ไม่มีที่สิ้นสุด สำหรับการเยียวยา และการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ ขอบพระคุณพระเจ้า สาธุ สิ่งนี้ได้สำเร็จแล้ว สติสัมปชัญญะทางจิตวิญญาณ ด้วยความรักและแสงสว่าง มิเชล ไพรซ์